ครอบครัวเรามีกิจกรรมร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง คือต้องกลับมานั่งดูทีวีด้วยกันทุกวันตอนสามทุ่ม มันเป็นกิจกรรมที่ทุกคนทำร่วมกันอย่างมีความสุขมาตลอด จนกระทั่ง คุณ โทรตามลูกหน่อยสิ ทำไมยังไม่กลับกันอีก กลับมาแล้วเหรอลูก ทันเวลาดูทีวีพอดีเลย
วันนี้ผมไม่ว่างนะครับ ต้องเคลียร์งานอ่ะ หัวหน้าเขาสั่ง
พี่อย่างงี่เง่าได้ปะก็พี่ทำงานช้าเองแล้วฝ่ายอื่นเขาก็ต้องรอมันใช่เรื่องเหรอ
ก็ใช่สิครับ ใครมันจะทำงานเร็วทำงานเก่งเหมือนหัวหน้าพลอยล่ะ
พี่ปอน
พอพอ เลิกเถียงกันได้แล้ว
เรื่องงานทำไมไม่เคลียร์กันให้จบตั้งแต่อยู่ที่ทำงาน จะมาทะเลาะกันต่อที่บ้านทำไม
ใช่นี่มันเวลาครอบครัวแล้วนะ
ก็ลูกสาวคนสวยคนเก่งของพ่ออ่ะเขาอยากได้งานเป๊ะงานเนี้ยบไง ผมเลยต้องมาทำต่อที่บ้านเนี่ย
ก็พี่ทำไม่ตรงตามบีบเองปะ
เออ เดี๋ยวจะแก้ให้ตามบีบเป๊ะๆเลย
เดี๋ยวหนูขึ้นห้องก่อนนะคะ
เดี๋ยวนี้ลูกๆเอาแต่ทะเลาะกัน จนไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันเลยอะ
เอานาลูกคงเหนื่อยจากงานรอลูกอารมณ์ดีก่อนนะ
คิดถึงสมัยก่อนจังเลยเนาะ
เอานะเดี๋ยวผมอยู่ดูทีวีเป็นเพื่อนคุณเองนะ มาไหวไหม ทำไมไม่บอกลูกไปล่ะ ว่าอยากให้กลับมาดูทีวีพร้อมหน้าพร้อมตากันเพราะอะไร
อย่าเพิ่งบอกนะ ฉันไม่อยากให้ลูกเครียดไปมากกว่านี้อะ
แต่ถ้าลูกรู้ทีหลังจะไม่ยิ่งแย่ไปกว่านี้หรอ
ไว้รอมีจังหวะดีๆก่อน ฉันจะบอกลูกเองนะ
พลอย เปลี่ยนเถอะ เรื่องนี้ไม่สนุก
เฮ้ยไม่เอาเรื่องนี้แหละกำลังเข้มข้นคนเขาอินกันทั่วบ้านทั่วเมือง
งั้นต่อไปครอบครัวของเราจะดูทีวีพร้อมกันตอนสามทุ่มแล้วให้ทุกคนเอาหนังของตัวเองมาเปิดโหวตดีไหมจ๊ะ
จัดไปครับ
ก็ดีนะคะแม่ครอบครัวเราจะได้มีเวลาร่วมกันบ้าง
มามาวันนี้จะดูเรื่องอะไรกันดีมาโหวตกันดีกว่า
เฮ้ยปอน ทำงานที่หัวหน้าสั่งเสร็จยังวะ
เสร็จแล้วแต่กว่าจะเสร็จอ่ะโดนแก้โคตรเยอะเลย
ทำไงได้วะก็แกไม่ทำงานตามบีฟเองนี่หว่า
เออรู้แล้วนะฉันก็แก้ตามบีบให้แล้วไง
ถ้าแกทำเสร็จตามบีฟแล้วหัวหน้าจะให้ฉันเรียกแกเข้าไปพบทำไมวะ
เรียกฉัน จะเอาอะไรอีกวะ นี่คุณจงใจแกล้งผมเหรอผมก็ทำตามบีบแล้วไง
ไม่มีใครแกล้งคุณหรอกค่ะลูกค้าเพิ่งคุยกับฉันว่าเขาอยากได้แบบเดิม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ได้ทำไมไม่คุยกับลูกค้าตั้งแต่แรกว่าจะเอาแบบไหน
แล้วคุณจะมาโวยวายทำไมในเมื่อลูกค้าเขาอยากได้คุณก็แค่ปรับตามที่เขาบอกสิ
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เอาตามนั้นแหละค่ะ
ได้เดี๋ยวผมจัดให้
แก ได้ข่าวมาว่าพี่ชายคุณพลอยอะโดนสั่งแก้งานอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่อะดิทำไมไม่ทำดีๆตั้งแต่แรกวะ เสียเวลาแผนกอื่นเขามานั่งรองานต่อเนี่ย
แก แกว่าสองคนจะเป็นพี่น้องกันจริงปะความเก่งนี่ต่างกันลิบลับเลยเนาะ
ก็อย่างว่าแหละ คนพี่ทำงานอยู่ที่นี่ตั้งนาน ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิม ส่วนคุณพลอยนะเข้ามาทีหลังได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าแล้ว
นี่ถ้าฉันเป็นคุณพลอยนะคงอายจนไม่กล้าบอกใครอะว่ามีพี่ชายไม่เอาไหนแบบเนี้ย
แกฉันไปทำงานก่อน
เออเดี๋ยวเจอกันแก
ผลไม้พร้อม
ป๊อปคอร์นพร้อม
วันนี้จะโหวตเรื่องไหนก็ไม่รู้เนาะตื่นเต้นอะ
ไหวไหมพา
ไหวไหว ฉันไม่เป็นไรอะนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
สองทุ่มกว่าอีกสักพักก็คงกลับแล้วล่ะ
กลับมาทันสามทุ่มพอดีเลยเนาะ
หิวกันแล้วยังแม่เขาเตรียมผลไม้กับขนมไว้เพียบเลย
ผมไม่อยากดูหนังกับคนบ้าอำนาจหรอก
พลอยบ้าอำนาจหรือพี่กันแน่ที่งี่เง่าเวลาเตือนอะไรก็หัดฟังบ้างเถอะ
นี่เรียกว่าเตือนเหรอ ทำไมแกต้องแกล้งหักหน้าให้ฉันดูโง่กว่าแกด้วยวะ มันเจ๋งมากเหรอ
คือถ้าพี่ไม่อยากแก้งานบ่อยๆก็หัดทำตัวให้มันโปรกว่านี้ได้ปะ
จ้า แม่คนเก่ง ทำกันขนาดเนี้ยก็ไม่ต้องเรียกพี่กันแล้วมั้งครับคุณพลอย
นี่หยุดเลยนะพี่น้องกันแท้ๆจะมาทะเลาะกันทำไม
นั่นสิ อย่าเพิ่งคุยเรื่องเครียดๆกันเลยนะ ใจเย็นๆมานั่งดูทีวีกันดีกว่า นี่เวลาครอบครัวนะ มาดูหนังคลายเครียดกันเถอะ
แม่เป็นอะไรมากปะ ก็เห็นอยู่อะว่าคนเขาทะเลาะกันอะเรียกดูทีวีอยู่ได้
จะอยากดูอะไรกันนักหนา พวกหนูทำงานกลับมาก็เหนื่อยกันจะตายอยู่แล้ว
แม่ก็แค่อยากให้เรา ได้ใช้เวลาร่วมกัน เหมือนเมื่อก่อน ก็แค่นั้นเอง
ไม่มีเวลาครอบครัวอะไรทั้งนั้นแหละแม่อยากดูก็ดูไปคนเดียวเหอะ
ทำไมพูดแบบนี้รีบขอโทษแม่แกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ผมพูดเรื่องจริงอะต่อไปอะเลิกกิจกรรมไปนี่เถอะผมเบื่อเต็มทีแล้ว
พวกเราก็โตกันแล้วนะ เลิกบังคับสักทีเถอะ แม่ แม่ป่วยหนักขนาดนี้ทำไมไม่ยอมบอกหนูอะคะ
แม่ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวแม่ก็หายแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกนะ
จะไม่เป็นไรได้ไงอ่ะก็เห็นอยู่ว่าแม่ป่วยหนัก
ลำพังแค่เรื่องงาน ลูกก็เครียดกันอยู่แล้ว แม่จะพูดอะไรได้ล่ะ
แต่ปล่อยให้พวกผมรู้เอาป่านเนี้ยมันไม่เครียดไปกว่าเดิมอ่ะแม่
วันๆพวกแกก็เอาแต่ทะเลาะกันตลอดเคยสนใจแม่บ้างไหมล่ะ
คุณคะ อย่าไปโทษลูกเลย ความผิดฉันเอง
แม่แกพยายามให้ครอบครัวของเรากลับมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้ว ไม่งั้นจะเซ้าซี้ให้พวกแกกลับมาดูทีวีด้วยกันทำไม
ผมขอโทษนะครับที่เคยพูดจาไม่ดีกับแม่ไป
พลอยก็ขอโทษนะคะ ที่เคยพูดแบบนั้นกับแม่
ไม่ต้องขอโทษหรอกจ้ะ แม่ไม่เคยโกรธอะไร พวกลูกเลยนะ แม่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
แม่อยากขออะไรว่ามาเลยครับ
เป็นพี่น้องกัน ต้องดูแลกันดีๆ ต้องรักกัน ไม่ทะเลาะกันอีกได้ไหม
ถ้าพี่ไม่งี่เง่าเอาเรื่องงานมาทะเลาะต่อที่บ้านพลอยก็คงสังเกตเห็นแล้วว่าแม่ป่วยอ่ะ
อย่าโยนความผิดให้ฉันคนเดียวดิแกเองอ่ะมันไม่สนใจแม่มากกว่า
ก็ถ้าพี่ไม่ชวนทะเลาะก่อนเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ไหม คงรู้สึกแย่มากเลยสิที่ต้องเป็นลูกน้องของน้องสาวตัวเองอ่ะ
แกพูดเกินไปเลยนะเว้ย
แล้วมันจริงไหมอ่ะ อย่าคิดว่าพลอยไม่รู้นะว่าพี่อิจฉาพลอย
ต่อไปไม่ต้องเรียกฉันว่าพี่ฉันไม่มีน้องสาวแบบแก
เออพลอยก็ไม่อยากมีพี่ชายแบบนี้เหมือนกัน
พลอย
หยุดทะเลาะกันนักที จำเรื่องที่แม่ขอไม่ได้หรือไง
พ่อก็เหมือนกันรู้อยู่แล้วว่าแม่ป่วยทำไมไม่บอกพวกเราตั้งแต่แรกอะ
ใช่ พ่อจะปิดบังให้มันได้อะไรขึ้นมาฮะ
คิดว่าฉันไม่อยากจะบอกเหรอพวกแกก็เป็นซะอย่างนี้ฉันกับแม่ถึงไม่กล้าพูดไง
แต่ถ้าพ่อบอกพวกเราสักหน่อย เรื่องทุกอย่างมันก็คงไม่สายเกินไปแบบนี้
ขอคุยด้วยหน่อยสิ ยังจำคำขอสุดท้ายของแม่ได้ไหม
อืม จำได้สิ จำได้ดีเลย
แม่ขอแค่เรื่องเดียวแท้ๆ แต่เรากลับทำให้เขาไม่ได้เลยอ่ะ แกคงอายที่มีพี่ชายไม่เอาไหนแบบฉัน
พี่ปอรู้ไหมพลอยไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะ ถึงใครเขาจะพูดยังไงแต่พลอยก็รู้ว่าพี่ปอนพยายามเต็มที่แล้ว
พลอย พี่ขอโทษนะพี่มันงี่เง่าเองอ่ะ
ไม่หรอก พลอยเองก็ต้องขอโทษพี่เหมือนกัน
ตอนเนี้ย พ่อต้องการเรานะพี่ไม่อยากให้ทุกอย่างสายเกินไปอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้ของพ่อแล้วกันเนาะ
อ้าวพ่อ พ่อมาพอดีเลยมากินข้าวต้มด้วยกันสิครับ
พ่อลองชิมดูสิคะพลอยกับพี่ปอนช่วยกันทำเลยนะเนี่ยรับรองว่าอร่อยแน่นอน
พวกเราขอโทษนะครับพ่อที่พูดไม่ดีทำให้พ่อเสียใจ
ไม่เป็นไร เห็นลูกดีกันพ่อก็ดีใจแล้วพ่อไม่เคยโกรธลูกเลยนะ แม่ก็ขอพ่อไว้กลัวลูกจะเป็นห่วงพ่อก็เหมือนกัน ตอนแรกพ่อก็แอบหวังนะว่าแม่เขาจะอาการดีขึ้นแต่
พ่อทำดีที่สุดแล้วครับ
ต่อไปพวกเราต้องดูแลกันให้ดี แม่จะได้ไม่ห่วงนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหรอก เป็นพี่น้องกันดูแลกันดีๆ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน เข้าใจไหม
พลอย ได้เวลาแล้วนะ
มาแล้วค่ะ โทษทีพี่พลอยเพิ่งเคลียร์งานเสร็จอะ
เออเรื่องงานอ่ะพี่ทำตามที่พลอยบีฟเสร็จแล้วนะเดี๋ยวค่อยส่งให้พรุ่งนี้
โอเคเก่งมากครับพี่ชาย
เออวันนี้ใครเตรียมเรื่องอะไรมาบ้าง
โหวตเรื่องพลอยดีกว่าค่ะเรื่องเนี้ยดูแล้วใจฟูแน่นอนเพราะว่าพระเอกอะหล่อมา
ไม่เอาอ่ะเอาเรื่องผมดีกว่าเรื่องผมอ่ะมันกว่าตั้งเยอะ
ก พ่อไงคะ
พ่อว่าไงครับ
ไม่ต้องแย่งกัน เอาเรื่องพ่อดีกว่า